สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องพื้นบ้านอีสาน YouTube ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิง มาอัปเดตสถานการณ์น้ำ ที่ไหลมาจาก โคราชนะครับ ตอนนี้ ได้ท่วม ถนน ข้ามไปยัง ชุมชนริมบันฝั่งกุด <laughs> ฝั่งกุดนาแซงครับเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้แต่ยังบ่ทันได้สูงบ่ได้ดอก แต่ก็ย่างควมได้อยู่ ตอนนี้ครับ รถเล็กข้ามไม่ได้ รถใหญ่ก็ไม่ต้องข้าม ไปอัปเดตพร้อมกันครับ
ผมก็บ่ถูก มอเตอร์ตัวนี้ใส่บ่ มอเตอร์ตัวนี้ ผมเอามาวัด ใส่ได้พี่
ปีนี้งดนะครับ งานแข่งเรือ ไม่ต้องลงมานะครับพี่น้องทางกรุงเทพ
เรือใหญ่ยาวก็ไม่ได้แข่งแล้ว อยู่ไสก็ไม่ได้แข่ง
หมด ฮะ
ว่าจะได้ว่าจะได้ของเขาคิดว่าของเขาจะได้แข่งทั้งลุงไม่ได้แข่งเป็นยังไง
เอาเฮียมาซ่อมจะได้เขายกเลิกไปแล้ว
ทำได้ยังไง
ประกาศอยู่บ้านนี่
ที่ว่า
ยกเลิกแล้ว
ยกเลิกเว้นนี่
เออ ประกาศบอกว่ายกเลิกเว้น
มันอันตรายมันก็บ่เป็นตานี่หรอก
ประกาศแต่ว่ายกเลิกเว้นเหรอ
อ๋อเขาประกาศตะลุแล้ว
พยาบาลมาเท่าโมโห
โอ้
บ้านเฮานั่นผู้ใหญ่บ้านกำลังสิอยากบอกกำนันน่ะ
โอ้มันจังสิบ่ฮู้
ให้สอบเดี๋ยวเรือลงมายังวะ นี่คุ้มกันเบิ่ง
โอ้คัตเตอร์ใหญ่ได้แล้ว
วันนี้ก็คือว่า
ชีวิตแล้วสิได้ลง
ถ้าเขามาลงกันละ เอาลงอยู่ร่วมกับบัตรไว้ไอ้ลุงเอ้ย
ลงแต่ยุ่งสองไอ้แข่งกันสองลำ
ซอยกัน ลุงเอ้ยเขาไปลงกันดิ
นี่
ลงเรือเขาลงอยู่
ลงในกุดห้องเขาลงอยู่
โอเคดู
ว้าวกับวงไงกันนี่ วงไงเติบอยู่นี่ <laughs> ที่วินอะไรไงกูมูนี่มึง
นี่ตัวของเราคุมเนาะ
<laughs> ถือสมุดแดงยามใดเป็นเรื่องยามนั้นวะติ
ว้าย
<laughs> ถือสมุดแดงยามใดอีกแล้ววะติ50วะติ
โอ้ยสอง
200
200เนาะ
200แล้ว
โอ้
ร้องว่ามาถือตัวเองบ่ได้200
กูขนาดติงนั่งนั่งตำหนินั่งตำหนิกูนั่งจมเลย
ปวดอีกหน่อย
เรียกตีเด้ทุกผมนี่
ผู้ใดไปตัดผมให้มึงวะ <laughs> เออปันผู้ใดตัดให้มึง
เฮ้ย แม่หมอกแม่ ปัน
ลูก
มึงเสียกระทายเวลาคาลง
มึงจ่ายมึงเสียรักษาอะไรมึง
ไปฉีดยามาแล้วไปฉีดยามาแล้ว
ที่ไหนที่
เท่าไหร่
หน้ารถ
เท่าไหร่
มาแล้ว
หน้ารถหน้ารถ
เขามาลอยเขาก็ไม่เห็นลอยอ่ะ
อยู่ฟังเถอะไหม
โอ้ไปบางทิพย์นู่น
เอ้กูฉี่บางอย่างปวดหนอ
โอ้กูบอกว่าหมอฉีดคางเห็นกูเนี่ยวางทีแล้ว
กูก็มาย่ำเชียง
โอ้ไปฉีดเข็มแรกบ่
เดี๋ยวมันเก็บพร้อมกันหมด
อาเท่าคือบ่ไป ฮะ
เขาบอกนะถ้า
อาเท่าได้ไปบ่
พ่อเนี่ยเอาอะไร
ไปพอกับเมียเจ้าตัวมื้อนั้น
ถ้าเท่าก็จะไปเลย
เนี่ยพ่อมันเขียนให้
ไปพอเมียเจ้าตัวเมียเจ้ามันเขียนให้น่ะ
บ่เข็ม
กับอัน
สองบ่เข็มดอกเข็มแรกเข็มกว่า
โอ้
ไอ้หยังก่อน
พี่เนาะเข็มเนาะ
ไอ้บุ๋ม
มาคางนี่
ไปแล้วพายเรือ ไปเรือข้ามโค้ง จากฝั่งไทยไปฝั่งลาวหรอบุญ
ผมกลับบ้านได้บ่ครับ
เขากล้องเลย
ผมกลับก่อนได้บ่ครับเธอจะรีบไปไหนครับบอก
เดี๋ยวเรียกจอดอยู่นั่น
ผมขอกลับก่อนได้บ่ครับ
เดี๋ยวกูไปเจอกันกับมึงเด้อ
เธอจะรีบไปไหนนะ
เบิ่งไม่เบิ่งเอานั่น
เดี๋ยวนั่งรอการก่อนขอกลับเลยครับ
ไงเมืองว่านั่นสีเป็นคนอยู่นั่นเลือดสีเป็นคนอยู่นั่น
พูดจอดอยู่ข้างทาง
ถ้าฉีดแล้วต้องรอเบิ่งครึ่งชั่วโมง
บ่รอดแล้วสิกลับบ้านนั่นเดี๋ยว
ไปแล้วสองตายาย
คือบ่
ไปเกี่ยวกับตัวนี้ไปเลย
อยู่บ้านเอาบอลดีเนาะพี่เนาะ
เขาบ่อยากเอาไว้ไหม
ให้เลือกข้ามโค้งจากฝั่งไทยไปฝั่งลาว
อะไรอ่ะ
โอ้ยเห็นขวดเราพอมานี่
มันเป็นอย่างมืด
ยืนลงปากครับเราขาวดิ
เห็นขวดเราขาวพอเนาะ
สองสาม
จีวิโรดดีที่สุดแล้วป้องกันไว้
จะตายไหม
มาทางตั้งขวดเรา
ไม่ทุกคนหรอก
เขาจะฉีดบางเลยแต่หมอ
คิดมันนี่หรอ
นี่ เป็นจอง
เมื่อไรอันนี้มาหรอวะ ฮะ
เข็มสองเห็นบ่ก็ไปนั่งข้างหน้า
เมื่อไรเรื่อยไงเมื่อไรเรื่อยไงมาหรอ
ได้
ไอ้ใหญ่ฟังผีมัวเอาผู้ที่ติดฟังพี่
แต่มันอันตรายกลุ่มมูลติดนั่นนี่นานาเลย
ยกเลิก
ก็คือเห็นมันสอบอยู่
เข็มแดงน้อยๆนึงคนบ่ค่อยหลายหรอก
กลุ่มมูลไปลงของอันนั้นได้ล่ะ
นี่ว่าการ
มิ่งขวัญ
หลายโพดมื้อนี้
ยกเลย
เข็มสองผีไปก็หลาย แต่ว่าอยากแก้เงี้ยวๆเลยแม่เลยเขาข้างใน
เข็มสองอะไร เพราะว่าเข็มแรก
มันมีสนามไหน
มันนี่แล้ว
เข็มสอง
เขาที่เขาเปิดเนี่ย
ไม่มี
คือว่า
ว่าจะจัดในท้องถิ่นเขาเองเนี่ย
บ่ได้คือ
บ่ได้
ไม่ได้
ต้องกินกับคือเก่า
เนี่ย
มันจะกลายเป็นคัตเตอร์ใหม่เลยนะ
เออ เป็นแผนเลย
ทำได้เลย
ตอนแรกว่าจะแข่งบ่แม่น
เงินรางวัลก็น้อยนะบัดนี้
เออมัน
เต็มนี่เรื่องมันจะพูดกัด กูตัวกูดันเข้ามากูเลือกกูเลือกเอาไว้ให้ ว่ากูมึงกูเหมาเลือกกูอ่ะ
กูบ่ฮู้แล้วว่าไฟมันขาด
เอ้ย เลือกกูหมุนนั่นน่ะอยู่หมองท่าจอดพุ่น อยู่ว่ากันเรื่องน้อยก็นักหนัก
คือบ่ปรากฏ
นักเรื่องน้อยล่ะกูอยู่บ่ไปเลือกกูมันลอยทั้งน้ำเด้เนาะผิวน้ำเนาะ
เนี่ยน้ำไหลเองบ่ปรากฏ มื้อแรงมันนี่นะมื้อแรง ไฟนะมื้อแรง
เดี๋ยว
ปัดโต้
จับได้
หาแต่ตะกอกกระดิกหน่อยมันนะ
อะไรมาฮอดกับเชื่ออยู่
โน่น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 
เดี๋ยวมาได้หน่อยดิ
ว่าเหลือหนา ครับของ
หัวนั่นมันโน่นตัวนั้นมันสูงสำบันเฮาเนี่ย
โน่นทำนี่โน่นนี่
นี่
เออมันสูงซ้ำเลย
นี่
คันท่วมตัวนั้นนะก็พูดละกลางบ้านหมดเลยเด้อ
แต่รู้นี่นะ
กลางบ้าน
บ้านนั้นบ้านนิ้วนะมันติดแต่รู้นี่
เย้หมดไปเฮ้ โย่ว่าไป เฮ้ยตัวนั้นถึงกัน
แต่ตัวนี้มันบ้านนิ้วมันติดอยู่
อ๋อเดี๋ยวมันเป็นผู้ใหญ่ บ้านนั้นนี่คักตัวบ้านทลาดนี่ก็คักตัว เต็มเลย
ว่าแต่บ่บอกว่าดีเลยพ่อจะ เราไปลงของ
แม่น
จะมาข่อยไป
บัดนี้จะให้หมู่เฮามาพายเรือนี่แหม
เอาบ้านอื่นมาลงนะเขาจะรู้ว่าเขาเป็นคน
นะ แต่พ่ออันเขามาสอบกัน ไปตรวจเอามือแข้งมาตรวจ เครื่องรับเครื่องรับหมุน
ปุ่น เห็นเด็กขึ้นน้ำไหม
แม่นบ้านเฮาได้แม่น
ว่ายน้ำเป็นไหม
เพราะว่าบ้านเฮาบ่ได้ฉีดยา
โบดว่ายน้ำเป็นไหม
แต่พ่อเก่ง แม่นครบสองเข็มแล้วจังเขา สองเข็ม เข็มบอกหลายกับคนป้องกันนั่น
มันมาอัปเดตสถานการณ์น้ำครับ ก็ท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ ถือว่าท่วมแล้ว
เพื่อไว้ลงปอด
ถนนข้ามไปข้ามมากอะ
ร่างกายไข้หวัด
ยากแล้ว
เจ๊คันเจ้าบ่ได้ไปเที่ยวเสียเลยล่ะคือแพ้
เดี๋ยวไว้พอกันคลิปหน้าด้วยพี่น้องก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ว่าน้ำมันสิขึ้นไปฮอดไสสูงสุดฮอดไสแล้วก็มันสิลดลงในช่วงใด เดี๋ยวรอเบิ่งกันไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ